สวัสดีค่ะ วันนี้ในวิชาสุขศึกษานะคะ ให้พี่ป.3 เปิดไปที่ท้ายบทหน่วยที่ 3 นะคะ ในหน้า 52 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำในหัวข้อที่ 4 ด้วยกัน เมื่อเปิดแล้วนะคะ มาดูในหัวข้อที่ 4 ให้นักเรียนสังเกตภาพและวิเคราะห์สาเหตุ ผลที่เกิดขึ้น และแนวทางปฏิบัติตนเพื่อหลีกเลี่ยงการล่วงละเมิดทางเพศนะคะ ในแผนภาพความคิด เรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะ ทำไปพร้อมคุณครู สิ่งที่ทำไม่ต้องถ่ายส่งคุณครูนะคะ ถ้าทำไปพร้อมๆกัน ถ้าอันไหนคุณครูบอกว่าเป็นการบ้านแล้วต้องถ่าย อันนั้นแหละที่จะต้องถ่ายส่งนะคะ มาดู 4.1 นะ ในภาพมีเด็กผู้หญิงนั่งอยู่ที่ป้ายรถเมล์นะคะ คุยกับใครอยู่ก็ไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นจากภาพ เราจะต้องเลือกอะไรคะ เขากำลังคุยอยู่กับคนแปลกหน้าหรือเดินทางกลับบ้านในที่เปี่ยวเพียงลำพัง ดูจากภาพก็แสดงว่าเด็กคนนี้สาเหตุเกิดจากการพูดคุยกับคนแปลกหน้าอยู่ ถูกไหมคะ ผลที่เกิดขึ้นคืออะไร อาจถูกหลอกลวงและล่วงละเมิดทางเพศได้ ใช่ไหมคะ อ้าว เขียนลงไปพร้อมกันเลย อาจถูก หลอกลวง และ ล่วงละเมิด ทางเพศได้ นะคะ เขียนไปพร้อมๆกันเลย มีสาเหตุมาจากการพูดคุยกับคนแปลกหน้านะคะ การปฏิบัติตนเพื่อหลีกเลี่ยงการล่วงละเมิดทางเพศทำยังไงคะในกรณีนี้ ในภาพ 4.1 นี้ทำยังไงคะ ให้นักเรียนคิดไปตามคุณครูนะ เราต้องไม่พูดคุยด้วยใช่ไหมคะ แล้วเดินหนีไปนะ งั้นเรามาสรุปนะ เดี๋ยวคุณครูขยับ ไม่พูดคุยด้วยนะคะ เขียนลงไปเลย ไม่พูดคุยด้วย แล้วเดินหนีไป นะคะ เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงสำหรับสาเหตุที่ 4.1 นะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้ว ใครยังเขียนไม่เสร็จก็สต็อปวิดีโอไว้ก่อนนะคะ มาดูใน 4.2 นะคะ เมื่อพร้อมแล้วก็เรียนต่อ 4.2 จากรูปภาพนะคะ สาเหตุคือคุยอยู่กับคนแปลกหน้าหรือว่าเดินทางกลับบ้านในที่เปี่ยวเพียงลำพังนะคะ ในภาพเขาเดินกลับบ้านในที่เปี่ยวเพียงลำพัง นะคะ ผลที่เกิดขึ้น ทำไมคะ อาจถูกหลอกลวงเหมือนกันไหม เหมือนกัน อาจถูก หลอกลวง เขียนเหมือนกันเลยนะคะ อาจถูกหลอกลวงและล่วงละเมิด ทางเพศนะคะ อันตรายทั้งสองเหตุการณ์เลยนะคะ แล้วการปฏิบัติตนเพื่อหลีกเลี่ยงการล่วงละเมิดทางเพศต้องทำอย่างไรในเหตุการณ์นี้ ทำยังไงคะ ถ้าเราจะต้อง กลับบ้านเย็นในที่เปี่ยว เราก็ต้องบอก พ่อแม่ผู้ปกครองให้มารับเร็วใช่ไหมคะ หรือรอให้มีคนหลายๆคนก่อนแล้วค่อยเดินกลับบ้านใช่ไหมงั้นเป็นข้อที่1แล้วกัน เขียนเป็นข้อเนาะหนูจะได้เข้าใจ 1 บอก ผู้ปกครองแล้วกันนะคะ บอกผู้ปกครอง ให้มารับ นะคะ หรือข้อที่2 รอจนมีคนหลายๆคนนะคะ รอจน มีคนหลายๆคน แล้วค่อยเดินกลับ พร้อมกัน นะคะ ไม่ได้ใช้แต่ในกรณีเดินทางกลับบ้านในที่เปี่ยวนะ สมมุติเราจะไปในสถานที่ไหนที่เป็นดูแล้วเป็นพื้นที่เปลี่ยว เราก็จะต้อง รอให้มีคนมาแล้วก็เดินไปพร้อมๆกันนะคะ เวลาเกิดเหตุการณ์อะไรก็จะได้มีคนช่วยเหลือนะ ทีนี้เปิดไปที่หน้า 53 ต่อเลยนะคะ หน้า 53 ก็บอกว่าให้นักเรียนแบ่งกลุ่มตามความเหมาะสม แต่ละกลุ่มร่วมกันเสนอสาเหตุที่อาจเกิดการล่วงละเมิดทางเพศ และวิธีการแก้ปัญหามากลุ่มละ2สาเหตุ และวิเคราะห์ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้มาเรียนกันในห้องเรียน เราก็จะช่วยกันวิเคราะห์ไปพร้อมกันนะคะ นี่มาดูในกรอบสีชมพูก่อน เขาบอกว่าพฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศนะคะ ลองนึกภาพเอาใกล้ตัวก่อนนะ คิด2สาเหตุนะคะ แล้วจดลงไปพร้อมกันกับคุณครูนะ การเล่นจับสัมผัสตัวกับเพื่อนต่างเพศ นะคะ เป็นสาเหตุของการนำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศได้ไหม ได้นะคะ เล่นจับสัมผัสแล้วกันนะ เดี๋ยวคุณครูเขียน เล่น จับ สัมผัส สัมผัสอะไร สัมผัสตัวกับเพื่อน ต่างเพศ นะคะ อันนี้เป็นภาพรวมหมายถึงว่า ในพอเราโตขึ้นอยู่ในช่วงวัยรุ่นก็คือสิ่งนี้ ทำไม่ได้ต้องระมัดระวังตัวนะคะผู้หญิงก็ต้องระมัดระวังตัวจากเพื่อนต่างเพศ ผู้ชายก็ต้องระมัดระวังตัวคือไม่ทำให้เขารู้สึกว่าเราไปล่วงละเมิดเขานะคะต้องต่างฝ่ายต่างต้องระวังทั้งชายและหญิงนะ มาดูสาเหตุที่2อยู่ลำพัง2ต่อ2ในที่ลับตาผู้ใหญ่ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ อยู่ลำพัง เพราะไม่มีคนเห็นใช่ไหมอยู่ลำพัง2ต่อ2ในที่ลับตา นะคะไม่ได้นะ ทีนี้มาดูวิธีการแก้ปัญหาล่ะ ก็จากสาเหตุเลยนะคะนำมาเขียนเป็นวิธีแก้ปัญหา ก็วิธีการแก้ปัญหาก็คือเอาสาเหตุมาก็คือไม่จับหรือสัมผัสถูกตัวเพื่อนนะคะ ไม่จับ หรือ สัมผัส ถูกตัวเพื่อน ถ้าเพื่อนไม่ยินยอมนะคะ อันนี้หมาย คุณครูกำลังจะบอกว่าไม่ได้หมายรวมไปถึงการเล่นเกมการแข่งขันกิจกรรมต่างๆนะคะบางทีเราอาจจะต้องมีการโดนตัวกันนะคะอันนั้นถือว่าเป็นการยินยอมในการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ต้องดูที่สถานการณ์ ข้อที่2ทำไมคะชวนเพื่อนเล่นในสถานที่ที่มี ผู้ใหญ่คอยดูแลแล้วกันเนาะ เนี่ยนะคะคุณครูเขียนผิด ชวนเพื่อนเล่น ในสถานที่ ที่มี ผู้ใหญ่ คอยดูแล นะคะ ก็หรือในสถานที่ที่ไม่ลับตาคนเนาะ อันนี้เป็นยกตัวอย่างนะคะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เราทำพร้อมกันหมดแล้วใน3หัวข้อนี้นะคะ3หัวข้อนี้ไม่ต้องส่งงานคุณครู จะมาดูว่าอะไรที่จะเป็นการบ้านในวันนี้นะคะ ในหัวข้อที่ 6 เมื่อนักเรียนเรียนรู้เรื่องการล่วงละเมิดทางเพศ นักเรียนเข้าใจว่าอย่างไร เลือกคำตอบที่กำหนดนะคะ เขียนลงในช่องว่างให้ถูกต้อง เขามีช่องว่างทั้งหมด 3 ช่อง แต่มีคำตอบ 5 คำตอบ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอ่านทำความเข้าใจแล้วเลือกลงไปตอบนะคะ ตามการรับรู้ในเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศนะ ใน 53 เสร็จแล้ว ให้เปิดแบบพัฒนาทักษะนะคะ 10 ข้อ ให้นักเรียนลงมือทำนะคะ อีก 10 ข้อต่อจากข้อ 6 นะคะ ส่งการบ้านใน 10 ข้อนี้และข้อ 6 กลับมาให้คุณครูนะคะ และเราจะมาขึ้นเรื่องใหม่กันในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ